พรุ่งนี้ทุกอย่างมันจะสลายไปหมด โอเค นอนเถอะพี่น้อง และก็เข้าหน้าหนาวแล้ว นี่ อะ อะไรวะ มีนางฟ้าแล้วก็มีแม่มด <laughs> อะไรวะเนี่ย สุดยอดแห่งความแฟนซี ฤดูหนาวแล้วนะครับผม